ตอน อาถรรพ์ตุ๊กแกเจ้าที่ สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ จิบกาแฟแลเรื่องเล่า กับผมออสคนเดิมครับ ค่ำคืนนี้มาพร้อมกับเรื่องเล่าจากทางภาคอีสานบ้านเรา เรื่องราวของความเชื่อ อาถรรพ์และการลบหลู่ ที่นำมาซึ่งจุดจบอันน่าสยดสยอง ใครที่ใจไม่แข็งพอ ผมแนะนำว่าอย่าฟังคนเดียวนะครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งครับ คุณผู้ฟังลองนึกภาพตามผมนะ หมู่บ้านที่โอบล้อมไปด้วยท้องทุ่งนาสีเขียว มีป่าละเมาะเป็นฉากหลัง ผู้คนใช้ชีวิตกันอย่างเรียบง่าย ผูกพันกับธรรมชาติและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองไม่เห็น และใจกลางหมู่บ้านแห่งนั้น มีศาลไม้เก่าแก่สองชั้น ตั้งตระหง่านอยู่ใต้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ ชาวบ้านเรียกกันด้วยความเคารพว่าศาลเจ้าพ่อแดงครับ ศาลแห่งนี้ดูขลังและน่าเกรงขามมาก ยิ่งในตอนกลางวัน แสงแดดทำได้แค่ส่องลอดเข้ามาเพียงริบหรี่ทำให้ด้านในยังคงมืดมิด และดูเร้นลับอยู่ตลอดเวลา ใต้ถุนศาลที่เปิดโล่งกลายเป็นสนามเด็กเล่นของเด็กๆในหมู่บ้านไปโดยปริยาย วันนั้นกลุ่มเด็กๆนำโดยไอ้เด่น ไอ้น้อย และอีอ้อม ก็กำลังวิ่งไล่จับกันอยู่ใต้ถุนศาลอย่างสนุกสนาน เสียงหัวเราะดังลั่นไปทั่ว แต่แล้วเสียงหัวเราะเหล่านั้นก็พลันเงียบกริบลง เมื่อไอ้แดงเป็นคนแรกที่เหลือบไปเห็น บนคานไม้เก่าๆเหนือหัวของพวกเขา มีบางสิ่งบางอย่างเกาะนิ่งอยู่ มันคือตุ๊กแกครับ แต่ไม่ใช่ตุ๊กแกธรรมดา มันเป็นตุ๊กแกตัวมหึมา ลำตัวอ้วนพี หนังของมันเป็นปุ่มปมสีเข้มตะปุ่มตะป่ำไปทั้งตัว และที่น่าขนลุกคือ มันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวครับ แต่มีหลายตัวกระจายกันเกาะอยู่ตามคานไม้ จ้องมองลงมายังพวกเด็กๆ ด้วยดวงตาที่โปนโต ตุ๊กแก ตุ๊กแกผี ตุ๊กแกเจ้าที่ เสียงกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวของเด็กๆ ดังระงมไปทั่ว ทั้งสามวิ่งหน้าตาตื่นเผ่นออกมาจากใต้ถุนศาลอย่างไม่คิดชีวิต เสียงเอะอะโวยวายนั้น ดังไปเข้าหูของตาเมือง ลุงแก่ขี้เมาประจำหมู่บ้านที่นอนซึมๆอยู่ใต้ต้นไม้ไม่ไกล แกค่อยๆลืมตาพร่ามัวขึ้นมา อ้าว เป็นอะไรกันวะไอ้หนู ร้องเสียงหลงเชียว ตุ๊กแกผีครับตา ตัวใหญ่เท่าแขนเลย อยู่ใต้ถุนศาลเต็มไปหมดครับ ไอเด่นตอบเสียงสั่น ตาเมืองได้ยินดังนั้นก็หัวเราะลั่น <laughs> ตุ๊กแกผีตุ๊กแกเจ้าที่อะไรกันวะ พวกเองนี่มันปอดแหก คิดไปเองทั้งนั้นแหละ ก็แค่ตุ๊กแกธรรมดา เดี๋ยวข้าจัดการเอง ด้วยฤทธิ์สุราที่ทำให้ความยำเกรงหายไปหมดสิ้น ตาเมืองไม่ฟังคำทัดทานใดๆ แกคว้าไม้ไผ่ที่ตกอยู่แถวนั้น เดินโซสัดโซเซ ตรงเข้าไปใต้ถุนศาลเจ้าพ่อแดงทันที ชาวบ้านแถวนั้นที่ได้ยินเสียงเอะอะโวยวาย ก็พากันออกมามุงดู พอเห็นว่าตาเมืองกำลังจะทำอะไร ก็รีบทักท้วงกันเสียงหลง ตาเมือง อย่าทำมันเลยนะ นั่นมันตุ๊กแกเจ้าที่ เขาอยู่ของเขามาตั้งนานแล้ว ผิดผีผิดเจ้าที่นะตา แต่คำเตือนเหล่านั้นไร้ความหมายครับ ในหูของตาเมืองมีแต่เสียงของความคึกคะนอง แกไม่สนใจ เดินหน้าเงื้อไม้ไผ่ในมือ ฟาดเข้าไปที่ตุ๊กแกทีละตัว ทีละตัวอย่างบ้าคลั่ง เสียงตุ๊กแกกรีดร้องโหยหวนดังลั่นไปทั่วบริเวณนั้น มันเป็นเสียงที่ฟังแล้วบาดลึกเข้าไปในความรู้สึก แต่ตาเมืองก็ยังไม่หยุดครับ หลังจากจัดการจนสิ้นซาก แกก็หิ้วร่างที่แหลกเละของตุ๊กแกเหล่านั้นออกมา ก่อกองไฟเล็กๆ ย่างสดๆ ลอกหนัง แล้วก็ฉีกเนื้อเข้าปากเคี้ยวอย่างเอร็ดอร่อย ท่ามกลางสายตาที่หวาดกลัวและสยดสยองของชาวบ้าน ไม่มีใครกล้าพูดอะไรอีก ทุกคนรู้ดีว่า ตาเมืองได้ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ร้ายแรงที่สุดเข้าให้แล้ว แล้วคุณผู้ฟังคิดว่าเรื่องจะจบลงแค่นั้นหรือครับ ไม่เลย นั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่ตาเมืองสร้างขึ้นเอง หลังจากคืนนั้น ชีวิตของตาเมืองก็เปลี่ยนไปตลอดกาล ยามดึกสงัด เสียงตุ๊กแกกรีดร้องโหยหวน เริ่มดังแว่วเข้ามาในความฝันของแก แรกๆก็เป็นเสียงกรีดร้องสั้นๆ แต่ไม่นานมันก็เริ่มเปลี่ยนไปครับ มันกลายเป็นเสียงหัวเราะเยาะ คิกคัก คิกคัก ที่ดังขึ้นเรื่อยๆ ชัดขึ้นเรื่อยๆ ราวกับมีใครบางคนมานั่งหัวเราะอยู่ข้างๆหูของแก แกสะดุ้งตื่นกลางดึกทุกคืน เหงื่อแตกพลักท่วมตัว บางคืนแกได้ยินเสียงเหมือนฝีเท้าเล็กๆจำนวนมาก วิ่งวนอยู่รอบบ้านของแก หรือบางครั้งก็มีเสียงเหมือนคนกระซิบชื่อแกว่า ตาเมือง ตาเมือง แว่วมาจากความมืด พอแกลุกไปดูก็ไม่มีใคร มีแต่เสียงใบไม้ที่ไหวอย่างผิดปกติ ตาเมืองพยายามเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้คนอื่นฟัง แต่ไม่มีใครเชื่อครับ ทุกคนต่างส่ายหน้าและพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า แกน่ะเมาจนเพ้อไปเอง ตาเมืองกินเหล้ามากไปแล้ว อย่าไปฟังแกเลย คำพูดเหล่านี้ยิ่งทำให้ตาเมืองรู้สึกโดดเดี่ยวและจมอยู่กับความหวาดผวาเพียงลำพัง เวลาผ่านไป อาถรรพ์ก็ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น เสียงหัวเราะเยาะและเสียงเรียกชื่อดังขึ้น จนแกเริ่มหลอน แกเริ่มพูดคนเดียว โต้ตอบกับสิ่งที่มองไม่เห็น ดวงตาของแกแดงก่ำกลอกไปมาอย่างลุกลี้ลุกลน แต่ที่น่าสยดสยองที่สุดคือ ร่างกายของแกครับ ผิวหนังของตาเมืองเริ่มมีตุ่มปมสีเขียวคล้ำผุดขึ้นมาตามตัว มันมีลักษณะเหมือนกับผิวหนังของตุ๊กแกที่แกเคยฆ่าและกินไม่ผิดเพี้ยนเลย วันหนึ่ง ตาเมืองหายตัวไปจากบ้าน ชาวบ้านช่วยกันออกตามหา จนไปพบแกที่ศาลเจ้าพ่อแดง ตาเมืองไม่ได้ยืนครับ แต่แกนอนคลานอยู่ในมุมมืดใต้ถุนศาล ร่างกายของแกดูอ่อนเพลีย ผิวหนังเต็มไปด้วยตุ่มปมน่าเกลียด แกแลบลิ้นออกมาเลียริมฝีปากแผลบๆตลอดเวลาเหมือนสัตว์เลื้อยคลาน และบางครั้งก็ส่งเสียงคูคำรามในลำคออย่างน่าขนลุก ใครก็ตามที่เดินผ่านศาลจะเห็นแกนอนนิ่งๆอยู่ตรงนั้น จ้องมองออกมาด้วยสายตาที่ว่างเปล่า แต่แฝงไปด้วยความอาฆาตแค้น ตาเมืองอยู่ในสภาพนั้นได้ไม่นานก็เสียชีวิตลง ร่างของแกถูกพบในมุมมืดของศาลเจ้าพ่อแดงนั่นเอง การตายของตาเมืองกลายเป็นตำนานสยองขวัญที่เฮี้ยนที่สุดประจำหมู่บ้าน ชาวบ้านล่ำลือกันว่า วิญญาณของตุ๊กแกเจ้าที่ได้เข้าสิงสู่และสาปแช่งตาเมืองจนต้องกลายสภาพเป็นเช่นนั้น ชาวบ้านต้องนิมนต์พระมาทำพิธีสวดใหญ่ เพื่อขับไล่สิ่งชั่วร้าย และทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ตาเมือง แต่ถึงกระนั้น เรื่องเล่าของตาเมืองที่กลายเป็นตุ๊กแกเฝ้าศาลก็ยังคงอยู่คู่กับหมู่บ้านนั้นตราบจนทุกวันนี้ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ฟัง เรื่องราวในค่ำคืนนี้คงทำให้หลายคนขนหัวลุกไปตามๆกัน มันเป็นเครื่องย้ำเตือนว่ากับบางสิ่งบางอย่างที่เรามองไม่เห็น การให้ความเคารพย่อมดีกว่าการลบหลู่อย่างแน่นอนครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ จิบกาแฟและเรื่องเล่า และผมออสต้องขอลาไปก่อน ราตรีสวัสดิ์ครับ